ห้ากับดักที่ทำให้ธุรกิจเจ๊งก่อนโต ฟังแล้วต้องเอาไปทำตามนะคะ เพราะว่าพี่หญิงไม่อยากให้ทุกคนพลาด ข้อที่หนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ลงทุนเกินตัวใจถึงแต่เงินไม่ถึง คนเราอ่ะเวลามีเป้าหมายมีไอเดียเนี่ยมันจะพุ่งพล่านเต็มไปหมดเลยค่ะ เราจะทำทุกอย่างเพื่อหาเงิน แม้เราจะไม่มีเงินทุนเลย ทั้งๆที่เราอ่ะไม่มีความสามารถในการหาเงินนะ สุดท้ายกลายเป็นปัญหาที่หาทางออกไม่เจอ ข้อสองเลยที่เป็นกับดักคือมองข้ามต้นทุนแฝง การมองแค่ตัวเลขต้นทุนตรงหน้า แต่ไม่คำนึงค่าใช้จ่ายแฝง เช่นค่าการตลาด ค่าขนส่ง ค่าเสียหายอื่นๆ การจัดการการเงินที่ผิดพลาด หรือยิ่งถ้าเกิดเราทำระบบตัวแทนด้วยแล้วเนี่ย เราจะต้องดูด้วยว่าเราจะจ่ายเงินให้กับตัวแทนที่เป็นกำไรอ่ะเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจ่ายน้อยไปเขาก็ไม่มา จ่ายมากไปเราก็ขาดทุน ข้อสามนะคะ คือโครงสร้างต้นทุนของเราอ่ะผิดตั้งแต่แรก การคำนวณสินค้า ค่าแพคเกจจิ้ง บางทีอ่ะไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนอย่างอื่น ลองไปดูโครงสร้างต้นทุน ถ้าผิดตั้งแต่แรกโอกาสรอดยากแน่นอนค่ะ และข้อที่สี่คือไม่มีจุดขาย สินค้าเนี่ยไม่มีเอกลักษณ์ หรือไม่มีความแตกต่างจากคู่แข่งเลย มันไม่ดึงดูดกลุ่มเป้าหมายให้สนใจ และข้อที่ห้าคือการขาดการวางแผนเรื่องของการสร้างรายได้หรือการสร้างยอดขาย เรามุ่งเน้นแต่เรื่องของผลิตภัณฑ์ มุ่งเน้นแต่เรื่องของสารสกัด แต่เราไม่ได้วางแผนเรื่องของการขายเลย แบบนี้มันทำให้หลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ที่เป็นน้องใหม่เนี่ยขาดทุนและสุดท้ายไปต่อไม่ได้ ถ้าใครอยากทำแบรนด์ อันนี้คือห้ากับดักที่พี่หญิงเจอมาเยอะมากๆ ลองดูนะคะว่าเราเป็นคนที่เจอห้ากับดักนี้อยู่หรือเปล่า และถ้าหากว่าเจอแล้วต้องการที่จะหาใครสักคนหนึ่งมาเป็นพี่เลี้ยง หาใครสักคนหนึ่งมาช่วย สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามกับพี่หญิงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ